สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปสอนซื้อบัตรตั๋วรถไฟนะคะ ของญี่ปุ่นนะคะง่ายๆ easy easy นะคะ
ไปเลยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
อันดับแรกกดเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ กดซื้อบัตรใหม่ค่ะ กดเลือกใส่ชื่อค่ะ กดปุ่มถัดไปเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่ชื่อนามสกุลนะคะ เลือกเพศค่ะ เพศหญิงค่ะ แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดด้วยนะคะ เสร็จแล้วกด confirm ค่ะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ แล้วเช็คชื่อวันเดือนปีเกิดนามสกุลว่าครบไหม กด confirm ค่ะ มาถึงหน้านี้เลือกจำนวนเงินที่ต้องการเติมค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการซื้อตั๋วบัตรรถไฟนะคะ ตามคลิปต่อไปนะคะ
อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปขึ้นรถไฟ
บาย